ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามสองสามไอ คันนี้เป็น E สี่สิบหก ไฟยกแท้ปี สองพันห้า ครับ เครื่องเดิมเบนซิน เอ็ม ห้าสิบสอง สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ออโต้สมบูรณ์ เครื่องปกติสมบูรณ์มาก ใช้งานปกติความร้อนปกติวิ่งไกลสบาย ใช้สองระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี ภายในสวยงาม control ลายไม้สวย เบาะหนังสวยไม่มีขาด แอร์ดิจิตอลออโต้เย็นหน้าหลัง กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่นนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว